มันก็จะมีเรื่องของสารเคมีเพราะครูกระแตแต่งหน้าทุกวันอยู่แล้วมันจะมีสารเคมีตกค้างตัวนี้ก็จะช่วยปรับสภาพผิว ครูจะให้ตรงนี้เลยนะครูจะให้เห็นเลยว่าครูได้ใช้ นะคะเปิดนะคะเปิดฝาตรงนี้นะคืนนี้ใช้เสร็จครูไลฟ์เสร็จครูก็ขึ้นบ้านนอนเลยนะคะ เปิดอย่างนี้นะคะฝาจุกตรงนี้แล้ว บอกวิธีการบีบตรงนี้นะคะสีขาว บีบตรงนี้นะคะไปนี้เลยค่ะนี่ค่ะ ตัวโดนเข้มข้นมากนะคะเห็นชัดไหมคะครูแบบว่า เป็นเจ้าของแบรนด์เนาะเป็นเจ้าของกิจการเอาแบบโดนๆเลยนะคะครูก็แต้มอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ปิดฝาเนาะให้เห็นตรงนี้เลย เดี๋ยวปิดฝาก่อน เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะคะก็ปิดอย่างนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์นะคะแพ็กเกจครูบอกได้เลย รักมากเลยค่ะแพ็กเกจนะคะ เลือดมังกร ลงก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะ ใช้ ครูแต่ใช้ตรงนี้นะคะตรงเขาเรียกว่าหยดปลายนิ้วใช่ไหมคะจะเป็น จุดสัมผัสที่นุ่ม สัมผัสหน้าเบาๆค่ะแต่ว่า <laughs> บางคนนะคะก็เอาแบบสั้นนะคะครูกระแตได้เรียนศาสตร์นะคะศาสตร์แม่มดกับ ท่านประธานนะคะคุณหนิงนะคะ ก็จะมีวิธีการส่วนใหญ่ก็จะดึงตามเขาเรียกลายกล้ามเนื้อของเราใช่ไหมคะ ไปด้วยนะคะ ถ้าเอาจริงๆนะคะก็จะมีตรงนี้ <laughs> มีวิธีการแบบนี้ นะคะใช้สองมือก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วก็เกลี่ย เบาๆก็ได้ค่ะ ตามลายกล้ามเนื้อนะคะ ครูไม่ใช่สายแบบว่า สาย beauty blogger อะไรไม่ใช่นะคะแต่ว่าจะบอกว่าคือเอาหน้าออกกล้องแล้วก็อยู่กับสังคม แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงเราไม่หยุดสวยเนาะก็แล้วเป็นคนที่ใครมาเรียกป้า เรียกยายก็คือก็ตามฐานันดรใช่ไหมคะแต่ว่าใครมาบอกว่าเราแก่เกินวัยเราก็รับไม่ได้เนาะ จริงไหมคะ เราก็รับไม่ได้ครูทั้งเซตเลยค่ะปรับทั้งคอเลยนะคะเอาหมดเลยค่ะอย่างนี้ ลายตามลายกล้ามเนื้อนะคะลงไปก่อน นี่ค่ะรู้สึกชุ่มเย็นแล้วค่ะปรับผิวนิดนึงเนาะ ตามเหงื่อนะคะอยากใช้ด้วยโอ้โหนี่คือพวกนี้นะคะครูกระแตจองนะคะจองมาใช้ก่อนนะคะบอกได้เลยค่ะจองมาใช้ก่อน อันนี้คือสำหรับใช้ด้วยตัวเองก่อนนะคะพอลงด้วยเลือดมังกรนะคะคือเป็นเลือดมังกรคือเป็นต้นพืชนะคะเป็นสารสกัดนะคะเป็นสารสกัดจากพืชนะคะเป็นออร์แกนิกนะคะมีเรื่องของ มันมี เขาเรียกมีคลิปวิดีโอสั้นๆเรื่องของสารสกัดครูกระแตมีแชร์ไว้ในเพจอยู่แล้วนะคะ จะได้ให้ทุกคนไปฟัง ทราบข้อมูลเพิ่มเติมแต่นี่คือให้รู้ว่าสารสกัดนะคะเป็นต้นเลือดมังกรเป็นพืชนะคะทำให้วันนี้ค่ะ Wisdom ครูแอลก็ใช้กับน้องเมจิกซึ่งคลอดได้ไม่กี่เดือน มีผดผื่นที่หน้าคือครูกระแตใช้หน้าตัวเองนะคะ Wisdom ครูแอลให้น้องเมจิกลูกเพิ่งคลอดไม่นานนะทุกคนในแม่มดออนไลน์ค่ะใช้ทั้งครอบครัวเด็กผู้ใหญ่ใช้ได้หมดนะคะให้เห็นถึงว่าโหโดรนจริงๆค่ะประสิทธิภาพนะ คือไม่เป็นสิวแต่ทำให้ปรับสภาพผิวใช้ได้ทุกคนนะคะใช้ได้ทุกคนค่ะแนะนำนะคะ เลือดมังกรและก็ลงด้วยตัวโดรนเซรั่มนะคะตัวนี้ทำให้เรื่องของ การกระชับรูขุมขนด้วยเพราะ เขาเรียกว่าผู้หญิงเรานะคะจะต้องอ่อนกว่าวัยในเมื่อเซลล์ภายในของเรานะคะเซลล์ภายในของเราดีละเรามาดูแลเซลล์ภายนอกเพราะว่ายังไงอะ นอนกลางวันกลางคืนเราก็เจอแสงมีช่วงหนึ่งที่เรานอนที่ปิดเขาเรียกว่าปิดไฟนอนใช่ไหมคะจะไม่เจอแสงแต่ถามว่าถ้า มันยังมีแสง อ่อนๆจาก ไฟถนนหรืออะไรมันก็มีผลเหมือนกันนะคะฉะนั้นปกป้องผิวเราด้วย โดรนดีที่สุดค่ะทุกช่วงเวลาเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นช่วงไหนที่เรานะคะจะโดนแสงจากธรรมชาติฉะนั้นเราก็ดูแลผิวอย่าให้ธรรมชาติลงโทษนะคะนี่คือเนี่ยค่ะฝานะคะหรูหรามากๆเลยค่ะแล้วก็หยดอย่างนี้นะคะครูหยดให้ดูเลยนะคะอัดแต้มตรงนี้เลยนะคะนี่บีบตรงที่หัวนะคะ นี่เลยค่ะ